นะครับในข้อที่เก้านะครับนะ เบนกับมาร์คต่างมีเงินเก็บฝากไว้กับธนาคารนะ ข้อนี้ นะอยากรู้ว่าเดิมแต่ละคนฝากไว้คนละเท่าไหร่นะครับ นะ เงื่อนไขนะโดยสามส่วนสี่ของเงินฝากของเบนมากกว่าสี่ส่วนห้าของเงินฝากของมาร์คอยู่สามสิบบาท นะ โอเคงั้นมาตั้งเงินฝากของแต่ละคนก่อนนะครับนะ อ่ะ สมมุติให้ เดิม เบนมีเงินฝาก เท่ากับ x บาท แล้วก็เดิม มาร์ค มีเงินฝาก เท่ากับ y บาท นะ จากเงื่อนไขนี้นะครับ สังเกตคำนี้ มากกว่า อยู่อ้าวงั้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์เปรียบเทียบสิ ตรงนี้อยู่หน้าคำว่ามากกว่าก็เป็นสิ่งมาก เนี่ยตรงนี้จะเป็นสิ่งมาก เปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับสี่ส่วนห้าของเงินฝากของมาร์ค ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งน้อย นะแตกต่างกันอยู่สามสิบบาทสามสิบตรงนี้ก็เป็นความแตกต่าง นะ เงินฝากของเบนคือ x บาท สามส่วนสี่ของเงินฝากของเบน ก็คือสามส่วนสี่ x ตรงนี้คือสิ่งมากนะครับ เงินฝากของมาร์คคือ y บาทสี่ส่วนห้าของเงินฝากของมาร์ค ก็คือสี่ส่วนห้า y นะ ความแตกต่างเป็นสามสิบ โจทย์ประเภทเปรียบเทียบเนี่ยเราจะเอามาเข้ารูปแบบ รูปสมการว่าสิ่งมากลบสิ่งน้อยเท่ากับความแตกต่างนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ประโยคเนี้ย เอามาเข้ารูปสมการสิ่งมากลบสิ่งน้อยเท่ากับความแตกต่าง นะเจ้าประโยคสีส้มเนี่ยนะ สิ่งมากคือสามส่วนสี่ของเงินฝากของเบน นะ ก็คือสามส่วนสี่ x นะลบด้วยสิ่งน้อยก็คือสี่ส่วนห้าของเงินฝากของมาร์ค ก็คือ สี่ส่วนห้า y เท่ากับความแตกต่างก็คือสามสิบนะ ตอนนี้กำจัดส่วนก่อนนะครับนะเพื่อให้มันเป็นสมการที่ใช้ได้สะดวก สี่กับห้า คอรนอก็คือยี่สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอายี่สิบคูณนะครับ เอายี่สิบคูณเพื่อกำจัดส่วน นะ เทอมแรกนี้เอายี่สิบคูณครับ เทอมที่สองก็เอายี่สิบคูณครับ ฝั่งนี้ก็เอายี่สิบคูณครับ สามส่วนสี่คูณยี่สิบก็จะได้สิบห้าก็จะเป็น สิบห้า x ลบด้วยยี่สิบคูณกับสี่ส่วนห้าก็จะได้สิบหกก็เป็น สิบหก y นะ ยี่สิบคูณสามสิบได้หกร้อย เอาละ ตั้งให้เป็นสมการที่หนึ่ง นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเขาบอกว่าเมื่อวาน มาร์คได้เงินรางวัลจากการส่งภาพเข้าประกวด อีก สองพัน นะ แล้วมาร์คก็เอาเงินนี้ไปฝากธนาคารนะ นะมาร์คไม่ได้เอามาใช้นะ นะ เอาไปฝากธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้น เงินฝากของมาร์คนะครับ เงินฝาก ของมาร์ค ในตอนนี้นะครับ เดิมทีเดียวมาร์คมีเงินฝากอยู่ y บาท ได้รางวัลจากการส่งภาพเข้าประกวดนะครับอีก สองพัน ก็เลยกลายเป็น y บวก สองพัน นะครับ ในขณะที่ เบนนะครับเขาต้องถอนเงินเพื่อไปซื้อสินค้า สองร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นเงินฝาก ของเบน ในตอนนี้ เดิมเบนมีเงินฝากอยู่ x บาท นะครับ ถอนออกไป จ่ายค่าของจ่ายค่าสินค้าสองร้อยเก้าสิบ จึงเหลือเงินอยู่ x ลบสองร้อยเก้าสิบ นะเขาบอกว่าทำให้ตอนนี้เงินฝากของมาร์คเป็นห้าเท่าของเงินฝากของเบน ตอนแรกตอนเริ่มต้นน่ะมันไม่ได้เป็นห้าเท่า แต่การเป็นห้าเท่า เกิดในภายหลังนะครับ เกิดหลังจากที่ มาร์ค ได้เงินรางวัลแล้วก็เบนจ่ายค่าสินค้า นะครับ เงินฝากของมาร์คจะกลายเป็นห้าเท่าของเงินฝากของเบน เงินฝากของมาร์คนะครับ y บวก สองพัน นะเป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ ห้าเท่าของก็คือห้าคูณ เงินฝากของเบนเงินฝากของเบนก็คือ x ลบสองร้อยเก้าสิบ อ่ะ คูณแจกแจงคูณแจกแจง ห้าคูณ x ก็ ห้า x ห้าคูณลบสองร้อยเก้าสิบก็เป็น ลบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะ เพราะฉะนั้น ห้า x ย้าย บวก y มาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ y ย้ายลบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะมาเป็นบวก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับ ห้า x ลบ y นะใช้การสมมาตรมาสลับฝั่งเราก็จะได้สมการว่า ห้า x ลบ y จะเท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เป็นสมการที่สองของเรานะครับ นะ ทีนี้เด็กๆมองเทียบกับสมการที่หนึ่งครับ นะ มองเทียบกับสมการที่หนึ่งนะครับ ทำ ห้า x ให้โตเท่ากับ สิบห้า x นะครับทำ ห้า x ให้โตเท่ากับ สิบห้า x นะ ก็โดยการคูณด้วยสาม นะครับ เอาสมการที่สอง คูณด้วยเลขสามเข้าไป นะ ห้า x คูณด้วยสามก็เป็น สิบห้า x ลบ หนึ่ง y คูณด้วยสามก็จะเป็นลบ สาม y สามพันสี่ร้อยห้าสิบ คูณด้วยสามนะครับ อ่ะเดี๋ยวคูณให้ดูตรงนี้เลยนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ คูณด้วยสาม ห้า สามสิบห้า ห้าทดหนึ่ง สามสิบสี่ คูณสามด้วยหนึ่งร้อยสอง บวกอีกหนึ่งก็หนึ่งร้อยสาม หนึ่งศูนย์สามห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็ ให้ชื่อว่าเป็นสมการที่สามนะครับ นะ สมการที่สองกับสมการที่สามเนี่ยพร้อมจะกำจัดขอโทษสมการที่หนึ่งกับสมการที่สามเนี่ย มีเทอม x ที่เท่าๆกันแล้วพร้อมจะกำจัด x นะครับ นะ งั้นคุณยกสมการที่หนึ่งลงมาเลยนะครับ นี่คือสมการที่หนึ่ง นะต้องจับมันลบกัน ทีนี้มาพิจารณานะ ลบ สาม y นะ มันมากกว่าลบ สิบหก y นะเหตุผลเพราะลบสาม มันมากกว่าลบสิบหก ดังนั้นการที่เราเอาลบสามเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วย ลบสิบหกอย่างเงี้ยมันจะได้สิบสาม เพราะฉะนั้นการเอาลบ สาม y เป็นตัวตั้ง แล้วไปลบด้วยลบ สิบหก y มันก็จะได้ สิบสาม y นะครับ นะ ตอนนี้ ลบ สาม y เนี่ยตัวนี้เยอะ นะลบ สาม y มีค่ามากกว่าลบ สิบหก y นะครับ ดังนั้นครูจะใช้สมการที่สามเป็นตัวตั้งและเอาสมการที่หนึ่งเป็นตัวมาลบออก สมการที่สามตั้งลบด้วยสมการที่หนึ่งนะครับ อันนี้ตั้งอันนี้ลบออก อันนี้ตั้ง อันนี้ลบออก อันนี้ตั้งอันนี้ลบออก สิบห้า x ลบ สิบห้า x หมดไป ลบ สาม y เป็นตัวตั้งลบด้วยลบ สิบหก y ก็จะได้ สิบสาม y นะถ้าถ้าใครยังนึกไม่ออกลบ สาม y เป็นตัวตั้งลบด้วย ลบ สิบหก y ลบ สาม y อันนี้เครื่องหมายเหมือนกันซ้อนกันยกเป็นบวก นะลบสามบวกสิบหก ลบสามบวกสิบหกก็ได้บวกสิบสาม นะจึงได้ สิบสาม y นะครับ ตรงนี้นะครับ ลบกันนะครับ ได้ศูนย์ ได้ห้า ร้อยสามลบหกได้เก้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้น y เดียว เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ย้ายสิบสามมาหารนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาสิบสามหาร สิบสาม เจ็ด เก้าสิบเอ็ด สิบสาม ห้า หกสิบห้า มีศูนย์หนึ่งตัว ก็เลยได้เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะได้ค่า y แล้วเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ งั้นแทนเข้ามาในตรงนี้นะครับ แทน y ด้วยเจ็ดร้อยห้าสิบเพื่อจะมาแก้หา x นะครับ นะ แทน y เท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบ ลงในสมการที่สอง นะเพื่อหา x ห้า x ลบ y เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ห้า x ลบด้วยเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ย้ายเจ็ดร้อยห้าสิบมาฝั่งนี้นะครับ ห้า x เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้า x จึงเท่ากับ สี่พันสองร้อย นะ x เดียวก็ สี่พันสองร้อย หารด้วยห้า ก็จะได้ แปดร้อยสี่สิบ อ่าทีนี้เรามาสรุปกันแล้วครับ y รู้ x รู้ นะ คำถามนะครับ เดิมแต่ละคนมีเงินฝากคนละเท่าไหร่ เดิมเป็นมีเงินฝาก x บาท เดิมเบนมีเงินฝาก เท่ากับ x ก็ x นั่นคือแปดร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นเดิมเบนมีเงินฝากแปดร้อยสี่สิบ บาท นะครับแล้วก็ เดิม มาร์คมีเงินฝาก y บาท ซึ่งค่า y เราได้มาตรงนี้นะเจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเดิมมาร์คมีเงินฝากเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสรุปตรงที่เขาถามเรานะ